สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับ E-ZY Shotgunner นะครับ ก็วันนี้ จะมารีวิวตัว dot อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียง มายาวนานนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อ Cmore นะครับ ตามสโลแกนก็เขาก็คือ World Champion Sights นะครับหรือว่า sight สำหรับ sight ของแชมป์โลกนั่นเอง อ่ะ มาดูกัน <coughs> ของ Cmore ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Slide Ride นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลSRB6 นะครับ เป็น Standard Switch สีดำแล้วก็ขนาดจุด6 MOA แล้วก็เฟรมเป็นโพลิเมอร์ นะครับ เดี๋ยวอธิบายกันให้อธิบายรายละเอียดให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง โอเค มาดูในกล่องกันนะครับ dot ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ของใหม่เอี่ยมนะครับ เพราะว่าผมใช้งานไปแล้วนะครับ เปิดกล่องมาเจอคู่มือนะครับ รุ่นเป็น Slide Ride นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว dot แล้ว ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมสั่งมาเป็นรุ่นที่เป็นSlide Ride นะครับ แล้วก็ผมสั่งตัวที่เป็น ฐานหรือว่า Railway Base เพื่อให้มันมีราง Picatinny เพื่อให้ติดกับปืน ลูกซองที่เป็นราง Picatinny ได้นั่นเอง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว dot รุ่น Slide Ride เนี่ยจริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 3 ตระกูลนะครับ แต่ว่าจะ base มาจากรุ่นเดียวก็คือตัวรุ่น Slide Ride นั่นเอง ตัวรุ่น Slide Ride เนี่ยก็จะมีแค่ตัว dot อย่างเดียวจะไม่มีรางนะครับ แล้วก็พอมันเอาไปติดกับรางที่เป็น Picatinny เนี่ย ชื่อมันก็จะกลายเป็นรุ่น Railway นั่นเอง แบบนี้หน้าตาแบบนี้ครับชื่อรุ่น Railway แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับพอดีผมไม่มีนะครับก็เป็น รุ่นที่ติดรางที่เป็น frame mount สำหรับปืนสั้นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Serendipity นะครับ โอเค นะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องนะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วกล่องมีเท่านี้กล่องหน้าตาโบราณมากเลยนะครับ กล่องขาวๆนะ โอเค คู่มือนะครับ จะเห็นว่า ตัว dot เนี่ยมีน็อต เยอะแยะมากเลย นะครับ มาดูตัว dot กันก่อนนะโอเค อันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งก็คือ dot มัน base มาจากรุ่นที่เป็น Slide Ride นะครับ แล้วก็ใส่รางเข้าไปก็จะกลายเป็นรุ่น Railway นั่นเอง ตัวนี้นะครับ ตัว dot กับรางเนี่ยจะยึดกันด้วยน็อต2ตัวนะครับ ตัวใหญ่ก็คือตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ใต้ฝาอันนี้นะครับ ใช่ไหมใช่โอเคซึ่งฝาอันนี้ก็จะเป็น ทำหน้าที่ในการยึดตัวโมดูล ตัว dot ด้วยนะครับ โอเคตัวนี้เป็น body เป็นโพลิเมอร์นะครับ ก็จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมี ตัวที่เป็นโพลิเมอร์เป็นอลูมิเนียมด้วย นะครับแต่ก็จะราคาสูงกว่าแล้วก็น้ำหนักมากกว่า นะครับ ส่วนสวิตช์อันนี้สวิตช์เปิดปิดแล้วก็ควบคุมความสว่าง นะครับ สวิตช์ก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับก็เป็นสวิตช์แบบหมุนธรรมดากับสวิตช์อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบหมุน แต่ว่าจะมีเป็นคลิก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 ด้วยนะครับก็คือมีระดับบอกชัดเจนเลยว่ามีทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น11ระดับ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบธรรมดานะครับไม่มีคลิกคลิกก็คือหมุน ปรับเลย นะครับก็จะราคาถูกกว่านั่นเองพูดง่ายๆคือรุ่นนี้คือรุ่นถูกสุด นะฮะ โอเค อ่ะเลนส์มาดูเลนส์กันนะเลนส์ตัวนี้เป็นแบบกลมนะครับจะสังเกตว่า กลมดิกเลยนะครับจะไม่ค่อยเหมือนกับ dot ยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆที่มีอยู่ในตลาดนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะมีรูปแบบมีลักษณะของเลนส์ที่แตกต่างกัน นะครับ เบื้องต้นเนี่ย จะสังเกตว่าเลนส์ของ Cmore เนี่ย ใสมากๆนะครับใสมากๆแทบจะไม่มี ความเพี้ยนของสีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกว่าสีเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าดูจาก คร่าวๆเนี่ยจะเห็นว่าเลนส์เนี่ยใสมาก นะครับ อ่ะมาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับจริงๆจะมีน็อตอยู่แต่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับฝั่งนี้ด้านบนนะครับด้านบนจะเห็นว่า โอเค ตัว dot นะครับจะยึดกับ ฐานที่เป็น Picatinny เนี่ยด้วยน็อต2ตัวนะครับคือตัวที่อยู่ตรงนี้ข้างในนะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ใต้ ฝาอันนี้นะครับเอ๊ะหรือฝาอันนี้น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าถูกแล้วฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่ปรับelevation นะครับหรือว่าสูงต่ำของ dot นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นฝาที่มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับเราต้องไขน็อต2ตัวนี้ออกมาแล้วก็เปิดฝาเพื่อใส่แบตเตอรี่ นะครับส่วนฝานี้ก็จะเป็นตัวที่ปิด น็อตยึดกับรางแล้วก็ตัว โมดูลของ dot นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Cmore นะครับ body เป็นโพลิเมอร์นะ อันนี้ น็อตที่สำคัญสำหรับฝั่งนี้3จะมี3ตัวด้วยกันนะครับเริ่มจากตัวซ้ายสุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตสำหรับล็อก การปรับ elevation ตัวนี้สูงต่ำตัวนี้นะครับเราต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อน ถึงจะปรับ elevation ตรงนี้ได้นะครับส่วนน็อต2ตัวนี้ที่อยู่ข้างกัน ที่อยู่คู่กันนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตตัวขวานี่นะครับจะเป็นน็อตที่สำหรับล็อกตัวการปรับ windage หรือซ้ายขวานะครับส่วน ตัวนี้ตัวที่เป็นหัวแบนนี้นะครับก็จะเป็นตัวสกรูสำหรับปรับ windage หรือว่าซ้ายขวาของ dot นะครับแต่เราต้องคลายตัวนี้ ออกก่อนถึงจะปรับ windage ได้นะครับ พอเราปรับเสร็จก็ขันน็อตลงไปให้แน่น นะครับ เพื่อทำการล็อกตัวที่ปรับ ศูนย์นะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับ นะฮะส่วนน็อตอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อตนะครับยึด กับราง Picatinny นะครับสองตัวสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ช่องไหนครับ ช่องนี้ก็ได้ ก็ย้ายตัวนี้ออกมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ขยับ ได้นะครับ ตามความกว้างของ รางที่เรามี นะครับ dot ตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็น อยู่ในเว็บประเทศจีน มากมายนะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าอันนั้นเป็นของ ก๊อปนะครับ ก็อาจจะทำมาเพื่อให้ใช้งานกับปืนพวก BB กันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าของแท้นะครับ ก็จะต้องมี serial number ที่ เขียนด้วยมือตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว dot นะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู dot นิดนึง อันนี้เป็นสวิตช์อย่างที่บอกนะครับ เป็นสวิตช์แบบหมุนนะครับ หมุนไปทางขวา ข้อดีของ dot Cmore ตัวนี้นะครับ ความสว่างนะครับ จะสว่างมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้องไปดูข้างนอกนะครับ ว่าสว่างขนาดไหนนะครับ อันนี้คือสว่างสุดนะครับ แล้วก็หมุนปรับความสว่างได้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว Cmore ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวโมดูลนี้นะครับ เขาจะมีขาแยกด้วยนะครับ ตัว โมดูลที่เป็นตัว dot ตัวนี้นะครับ คือ จะมีตั้งแต่ 2 MOA <coughs> ไปจนถึง 16 MOA เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวที่จะติด dot มาตั้งแต่แรกในกล่องเนี่ยก็จะมีก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมี 2 4 6 อะไรก็ว่าไป แต่เราสามารถซื้อตัวโมดูลตัวนี้ มาเปลี่ยนได้เอง นะครับ เท่ากับว่ามี dot หนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถมี ขนาด dot ได้หลายขนาดตาม โมดูลที่เราใช้ นะครับ โอเค ทีนี้มาดูแบตเตอรี่กันนิดหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะค่อนข้างพิเศษกว่ารุ่นอื่น นะฮะ ในคู่มือบอกว่า บอกหรือเปล่า หาไม่เจอไม่เป็นไร แบตเตอรี่นะครับ ตามสเปคของมันนะครับ จะต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ 1 3N หรือว่า 2L76 นะครับ ก้อนจะคล้ายๆถ่านกระดุมที่เราคุ้นๆตากันแบบนี้ นะครับ แต่ว่าความหนาเนี่ยจะหนากว่า 2 เท่านะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบบ 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์นี่ 3 โวลต์ลิเธียม แต่ในขณะที่แบตเตอรี่ที่เป็นเบอร์ที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ก็จะเป็น รหัส LR44 จะสังเกตว่าเป็นโวลต์มันคือ 1.55 โวลต์นะครับ เมื่อเราเอา 2 ก้อนนี้มาซ้อนกัน นะเราก็จะได้แรงดันไฟที่ประมาณ 3 โวลต์ สามารถใช้แทนอันนี้ได้นะครับ ขนาดจะเท่ากันนะครับ แต่ว่า มาผมเองก็ไม่แน่ใจเรื่องว่า อายุของแบตเตอรี่จะ เป็นยังไงนะครับ หรือว่าจะมีผลเสียในระยะยาวหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมใช้ ตัวนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่าสเปคของมันกำหนดมาให้ใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปดูความสว่างของ dot ตัวนี้ ที่ข้างนอกกันดีกว่านะครับว่า ความสว่างจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเจอกับแดด นะครับ โอเค ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างของ dot กันที่ข้างนอกนะครับ เมื่อเจอกับแดด อันนี้จะเป็นความสว่างสูงสุดของ dot นะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสตรงนู้น ความจะเห็นว่าตัว dot นี้สว่างมาก สว่างแบบ สว่างจ้าเลยนะครับ เราเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับสำหรับ dot ที่ อยู่ใช้งานในกลางแดด ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับ เลนส์ <coughs> อย่างที่บอกไปนะครับ เลนส์ของ Cmore นี่ก็ จะใสมากๆเหมือนกันนะครับ สีแทบจะไม่มีความผิดเพี้ยนเลย นะครับ dot ก็จะเห็นชัดเจนเป็นสีแดงเลยนะครับตอนนี้ ตัวเลนส์ก็อาจจะมีกำลังขยายแบบนิดๆเราสังเกตนี่ถ้าเกิดลองก้มๆเงยๆนะครับ จะเห็นว่าภาพก็จะ เพี้ยนนิดหน่อยนะครับ แต่มันน้อยมากๆนะครับ เลนส์ใสมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกับปืนดูว่าเป็นยังไง ครับไป โอเคสำหรับ dot Cmore นะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับ จะสังเกตว่า เราไม่ต้องใช้ตัวยก dot นะครับ หรือว่าเพิ่มความสูงให้กับตัว dot เลยนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ <coughs> ความสูงเนี่ยก็จะพอดีกับ ตาเรานะฮะเมื่อเราใช้สำหรับผมใช้ตัวที่รองแก้มความสูงครึ่งนิ้วนะครับ เมื่อเราแก้มประทับนะฮะเราก็จะมองเห็น dot ได้เลย นะครับ ระดับสายตาก็จะพอดีกันพอดีนะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้ โอเค ก็ สำหรับ dot Cmore ตัวนี้นะครับ รุ่นSlide Right หรือว่า Railway นะครับ ก็ มีเรียกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ เนื่องจากขยะขนาดที่ใหญ่กว่า dot ที่มีอยู่ในตลาดรุ่นอื่นๆนะครับ ผมว่าอาจจะใหญ่กว่า 2-3 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือนะครับความสว่างของ dot นะครับ ความใสของเลนส์นะครับ แล้วก็ความสามารถในการเปลี่ยนโมดูลนะครับ เพื่อให้ได้ขนาดจุด dot ตามที่เราต้องการได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แล้วก็ความ flexible ของมันนะครับ ใช้สามารถติดตั้งได้ทั้งกับปืนที่ใช้ราง Picatinny นะฮะหรือว่าปืนสั้นที่เป็นในตระกูล Serendipity นะครับ หรือว่าจะเมาส์แบบกับสไลด์โดยตรงเลยก็อาจจะได้นะครับ แต่อย่างเท่าที่ผมเคยเห็นยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับสำหรับ dot รุ่นนี้นะครับก็อาจจะเคยเห็นในหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ ติดกับปืนไรเฟิลนะครับ โอเค ก็สำหรับการรีวิว dot ตัว Cmore ตัวนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือความเห็นอะไรก็ฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ให้กับ Channel นะครับ โอเค ถ้างั้นไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ